สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียน Digitpush แล้วก็ Snapbox เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราเชื่อมลิงก์เสร็จเราก็แน่นอนค่ะ ถ้าเราไปแนะนำเพื่อนเข้ามาสมัครกันเยอะๆ เราก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องแชร์ลิงก์ของตัวเองออกไปนะคะะต้องทำเป็นทุกคนเนาะ อันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปนะคะตรงรูปโปรไฟล์นะคะของ Digitpush นะคะ เมื่อเข้าไปแล้วนะทีนี้เราไปจิ้มนะคะจิ้มเสร็จเนี่ยมันจะมีตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมคะ เป็น pop-up เด้งขึ้นมา ให้เราไปเลือกตรงคำว่า invitation นะคะนะแล้วเราก็จิ้มเลือกไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ระบบจะพามาที่หน้านี้เนาะวิธีแชร์ลิงก์ที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงตรงนี้ค่ะ เป็นลิงก์นะคะที่ให้เราสามารถเอานิ้วจิ้มเนี่ยค้างไว้เห็นไหมคะ พอจิ้มค้างปุ๊บมันจะมีคำว่าคัดลอกขึ้นมานะคะ เพื่อนๆก็แค่นะไปคลิกที่คำว่าคัดลอกค่ะ แล้วก็สามารถไปแชร์ให้เพื่อนได้เลยนะสมมติครูพี่อ้อยจะแชร์ให้เพื่อนนะที่ห้องอ่า Messenger เนาะครูพี่อ้อยก็แค่เอานิ้วนะคะ ไปจิ้มค้างนะคะ ตรงเนี้ยตรงที่นะเราพิมพ์ตัวหนังสือค่ะ เสร็จแล้วก็นะคะก็คลิกนะมันมีขึ้นมาให้เรานะคะ เป็นตัวเลือกก็จิ้มแบบนี้ แล้วก็คลิกส่งไปเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เราก็สามารถที่จะแชร์ลิงก์ให้เพื่อนๆได้แล้วนะคะ แต่ทีนี้นะสำหรับใครที่อยากเอา คิว อาร์ code นะคะ ก็ให้ทำแบบนี้นะนะคะ ระบบเตรียมนะคะ เตรียมตรงนี้ค่ะ คิว อาร์ code ให้เราแล้ว เพื่อนๆก็แค่นะคะแคปหน้าจอนะคะ โทรศัพท์แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันเนาะแคปหน้าจอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการนะคะตัดเอาแค่ตรงนี้นะคะ ย่อลงนี่นะนะคะ เพื่อนๆจะไปทำที่อัลบั้มรูปก็ได้นะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะนะส่งให้เพื่อนต่อได้เลยนะคะ เราก็ไปติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ มุมบนขวามือนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่อัลบั้มรูปก็ได้นะคะ อันนี้สำหรับใครที่จะเอาเป็น คิว อาร์ code นะคะเห็นไหมคะ ก็มาแล้วค่ะ เราก็สามารถนะคะกดปุ่มแชร์ไปให้เพื่อนได้เลยนะคะ อาจจะแชร์ไปให้ใครก็กดแชร์ไปนะคะอ่ะแชร์ได้เลยนะคะอ่ะครูแชร์ให้ดูแล้วกันเนาะสำหรับใครต้องการ คิว อาร์ code นะคะอ่าเดี๋ยวนะอ่ะส่งไปตรงนี้อ่ะส่งไปให้ห้องครอบครัวนะคะ ไปคลิกดูซิว่าห้องครอบครัวมาหรือยังอ่าหนึ่งนะคะ ห้องครอบครัวโอเคเห็นไหมคะก็มาละนะเราก็สามารถที่จะเลือกให้เพื่อนๆนะคะอ่าเลือกเอาว่าจะเอาสะดวกแบบไหนจะคลิกที่ลิงก์หรือว่าสะดวกไปสแกน คิว อาร์ code มีให้หมด แล้วเราก็พิมพ์นะคะคำอธิบายอะไรลงไปด้วยก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เราจะพิมพ์นะคะนะประมาณนี้นะคะ แล้วก็นะอ่ะอีกอันนึงนะคะนะสำหรับใครที่ต้องการคัดลอกนะคะ เฉพาะตัวเลขโค้ดนะคะ ก็คลิกค้างเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้วว่า copy เห็นไหมคะอาครูคลิกให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ คลิกค้าง เห็นไหมคะอ่าก็จะมีคำว่า copy ขึ้นมาข้างบนเมื่อตะกี้นะคะ เราก็ไปวางให้เพื่อนนะคะ มาวาง เห็นไหมคะ นี่ก็คือนะคะ ตัวเลขที่เป็นโค้ดคำเชิญของ Digitpush นะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ